เดี๋ยวมันจะเราหรอ
ไม่ใช่เสียงเราเขาเปิดอยู่ข้างหลัง
อ๋อเสียงมันซ้อนเรามาหาเราไง
เสียงเบาเขาบอกเสียงเบา
เบาจริงดิเปิดไมค์หรือยังนี่
เปิดแล้ว
ถูกทางไหม
ถูกทาง
หนูเช็คหน่อยเขาบอกเสียงเบาเบาไหม
เบาปะ เอาไมค์ออกก็ได้นะพี่
เอาไม้นี้ออก
พี่ ก็มันหลุดออกเขาจะได้
โอเค
ได้ไหมคะได้ไหมอะไรที่เราพูด
ได้ยินไหมคะทุกคน
อันนี้นะครับคืนใหม่นะครับ ชาละมั้งเนี่ยชาแล้วนี่
อ่านเรื่องราวไงคะผู้ใหญ่บ้านเปิดประเด็นมา
อันพี่น้องโอ้ย
อ่าน
ทุกคน โอเคเนาะโอเคมาโอเค
อะไรนะ เปิดไมค์มาเอ้ย
ตอนนี้กำลังแยกประสาทอยู่นะฮะ เขาเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว คือเราบอกให้เขาไลฟ์ทุกวันเพราะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
FC รอก็ปกติเบสเขาสีจะไม่ค่อยไลฟ์สด จะเป็นแบบ feel แบบว่าตื่นขึ้นมาดูหนังฟังเพลงพักผ่อนคลาย จะมีแค่คลิปเท่านั้นไลฟ์สดคือถ้าไม่ขายของก็ไม่ไลฟ์ เขาก็เลยบอกว่าไลฟ์หน่อยคนรอดูอยู่ ไม่หรอกเขาจะเบื่อเราสิไลฟ์ทุกวันเราก็เลยเปรียบเทียบว่าเนี่ยคนอื่นที่เขาไลฟ์อ่ะเขายังอยู่ได้ทุกวันนี้ยังมีคนดูตลอดเลย ก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อเหมือนจะไม่ทำตามแต่พอตื่นขึ้นมาแต่แดนแต่งหน้าไลฟ์สดปรากฏการณ์ แล้วพ่อก็ขึ้นมาบนห้องครั้งแรกไหม
ใช่ปกติพ่อไม่ค่อยขึ้นมายุ่ง
พ่อขึ้นมาบนบ้าน แล้วก็มา
ใช่พ่อเข้าห้องแต่งตัวครั้งแรก
แล้วคนดู
20,000
คนดู20,000เห็นไหมล่ะ
ทำดีปะล่ะคะบอส
เราไม่ได้ให้บอกให้เขามาไลฟ์ขายของนะแต่ว่าให้มาไลฟ์แบบคุยกับแฟน FC แฟนคลับหน่อย
แล้วทำดีปะล่ะคะ
ดีมากทำอีกไหมนี่
ทำดีค่ะ
วันนี้ทำยัง
นี่ไง
อันนี้คนละอันนะนี่
แล้ววันนี้บอสทำยัง
ทำแล้วนี่ไง
ตอนน่ะ เหมือนกันอะ
เดี๋ยวพาทำมือนี่เดี๋ยววันนี้จะพาไปเลี้ยงข้าวด้วย
อุ้ยคนดูคุณ14,000แล้วนะคะ
คือฮอตเกิน
วันนี้กินอะไร
ฮอตมาก
วันนี้กินอะไร
ฮอตมาก
มันดึกแล้วนี่ มีอะไรเปิดก็กินอันนั้นแหละ
นัตตี้หาร้านอาหารด่วน
แถวนี้อ่ะ
เอาเลิศ
แถวนี้อ่ะ
กินอะไรอยากกินแบบ feel แบบ อ้วนผอมมันเนย แบบ healthy
อร่อยก่อน อยากกินแนวอร่อย
ซีฟู้ดไหมกิน
ได้ซีฟู้ดเฮ้ยกุ้งจิ้มแบบซีฟู้ดใดๆหอยจิ้มซีฟู้ดใดๆ
ซีฟู้ดไหม แพ้ไหมนี่
ไม่แพ้ค่ะ แพ้หรอ
เดี๋ยววันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าเขาแบบว่า
กินเถอะหนูว่าขายยาดมทุกวันเลยหนูเอาไปให้พี่ๆดารารีวิว
ให้รางวัล ล่าสุดดาราถือยาดมเพียบงง
ใช่ต้องเลี้ยงข้าวแล้ว
บาส ทำงานเกินที่มาก
เห็นปะสั่งให้ไลฟ์บอกให้ไลฟ์เธอบอกให้ฉันไลฟ์20
ดาราเขา แล้วเขาโดนยัดเยียดไหมเขายินดีถือไหม
นาทีฉันไลฟ์2 ชั่วโมงเมื่อวาน
จบ ก็ดีไง
ทุกคนยินดีถือทุกคนบอกว่าทำไมไม่ปักตะกร้าด้วยคลิปนั้น เห็นบ้านน่ารักปะคลิปที่ทุกคนดมกันอ่ะแล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ปักตะกร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักไหม
แค่ดมก็เก่งใจมากแล้วแล้วพี่ๆแบบ พี่ๆดาราถือยาดมให้เราก็เก่งใจมากแล้วเพราะค่าตัวเขาแต่ละคนเขาถือของง่ายๆไม่ได้นะเธอ
แล้วเขาก็ดมมาทั้งคืนเลยอ่ะ
ถ้าไม่ใช่เบสเอาจริงเหรอ
ใช่
15,000คนดูแล้วค่ะ
เพื่อไปแจกเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาไปให้
สงสัยจะแสนคนดูนะสองคนนี้
ทีเนี้ย
15,000แล้ว
คุณขับ
ขอให้ได้500,000จะได้ไปกินข้าว
ทุกคนผมอยาก
ทุกคนต้องช่วยกันกด ซื้อโปรก่อนพวกเราถึงจะได้500,000นะคะ
500,000ไปกินข้าว
ระดับบอสบิ๊กอะ กินแพงกว่า500,000สิ
เขาบอกว่าอะไรนะใส่ไมค์ดีกว่า
กินอะไรนะ
ไม่ใส่เสียงหลังกล้องวุ่นวายมาก อ้าวก็คุณลองเอาไมค์
ใส่ไม้ดีกว่าทำไมเบสเขิน
มันก็โอเคนะ
หนูเขินอะไรหนูตาหวานเปล่า
โอเคอยู่นะ
โอเคไหม
แล้วใช่ไหม
จะเป็นเสียงแบบอู้อู้ป่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันกล้องถ้าแพนไปเราจะเห็นว่ากล้องเยอะมาก
ใส่ไม้เหรอคะ
อ๋อเสียงมันอู้
อ่ะใส่ไม้อ่ะเธอใส่อ่ะ
ใส่กับว่าคอยบ่ใส่กับว่าบ่ได้ยิน
เออ
จักเสี่ยวอย่างประเทศไทย
เออ
ดาราศูนย์
<laughs>
ดาราศูนย์แล้ว
วีแล้วนะคะหนึ่ง
ดา
ดาราวินอ่ะ
คนปกติจะไม่เท่าคนปกติวีธรรมดานะแต่ดาราวีจะเว่อร์ๆนิดนึง
ดาราวินเป็นไง
ก็มีเป็นก้อนเป็น acting เป็นอะไรอย่างเงี้ย ดาราศูนย์บ่คือคนธรรมดาศูนย์
เออ
16,000 ทันศูนย์น้ำข่อยบอ วันนี้นะครับ เร็วๆ เดี๋ยวนะ
อันนี้เราจะเริ่ม
เร็วๆด้วย
เราจะเริ่มเราจะเริ่ม
เร็วๆด้วย
เราจะยังไงต่อคะผู้ใหญ่บ้านนำทางเลยค่ะ
ใส่ไม่ดีกว่า นั่นแหละก็เลยแบบว่า วันนี้ไม่ได้บอกคนเลยนะคือแบบทีมงานของรีอาร์แบบเขาโพสต์กันใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องโพสต์หรือเปล่าเพราะว่า
แต่ฉันโพสต์นะ
เรา จริงดิไม่น่าหรอกคนรู้เราอุตส่าห์จะมาแบบจ้า AFC อะไรอย่างเงี้ย
เขาทำเซอร์ไพรส์เก่งเนาะจะเซอร์ไพรส์อะไรนักหนา
เอาตอนแรกเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์แล้ว
ใครบอกให้เซอร์ไพรส์คลินิกเขาโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่รู้หรอกเขาติดต่อไป ปาดคลินิกหลอกลวงเรามากบอกว่าให้มาเซอร์ไพรส์แต่ที่จะได้ทีมงานคุยกันพี่แลนจะมานะจ๊ะเอาหรอเราหรอเอาหรอผมก็ไม่รู้
คือโดนแกงเหรอ
ใช่ทีนี้ก็เลยจบยังจบแล้วเรื่องอะไรไอ้เรื่องอ่ะยาดม ก็ขอบคุณ
บอสดูเบอร์นะบอส
มีใครบ้างนะที่ถือยาดมให้เราเมื่อวานเนี้ย
พี่ตั้มแม่นุ้ยพี่กันพี่คริสเบสคำสิง
โอ้ย มันจะไม่ล้านชิ้นได้ไงเธอดูคนถือดี
ให้ถึงร้านเร็วๆค่ะ ให้ถึงร้านเร็วนะคะอย่าดมฟินแหง
มื่อนี้จะไปเลี้ยงเขาเราอยู่ แต่ว่าหาลาบ้านไหนอยู่เราอยากกินปิ้งย่างอยากกินย่างพี่น้อง เอา
กินเนื้อ
17,000ไหม 17,000ไหมให้เรา17,000ไหม
กินโปรตีน
16,000แล้วจะ 17,000แล้ว
อุ้ย ไม่คือ
กรีดดังมากอ่ะ
จบในรอบวันเลยนะตอนนี้ยอด
อุ้ยพี่กรีดดังมาก
ทำอะไร ให้ TikTok เห็นคนหลายเนาะถ้า TikTok ถ้าเกิดต่อมันน่าจะ
ตอนนี้ทุกคนดูเขาไปจะ20,000 แล้ว
แต่มันทำไม่ได้ไงเพราะมันต้องอะไรในนี้ ยี่ห้ออะไรล่ะ รีบเหรอรีบกลับบ้านเหรอ รีบเหรอ
เออ
ลูกค้าที่ฟินคลับ
เสร็จแล้ว17,000แล้วจะเป็น 18,000แล้ว
ลูกค้าฟินคลับลูกค้าฟินคลับ
สงสัยคนจะแตกแสนก็วันนี้แหละ
พี่น้อง
แข่งกับเจนนี่นะแข่งกับบ้านเจนนี่นะ
เอาดีๆนะ18,000เบสบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่น่าล่ะพี่เขาอยากไปกินโอมากาเสะ
มันไม่ทันแล้วป่ะตอนนี้มันดึกแล้ว
ไม่ทัน แมนบอกพอท่านดอก
คนดูเยอะมากตื่นเต้นเริ่มรีบเข้า
ได้ร้านไหมได้ร้านอาหาร
เธอมาเป็นคู่จิ้นกับฉันบ้างเขาจิ้น
ไลฟ์ เขาจิ้นกันเหรอ
พระรามสาม
ยังไม่
เราก็เลยไม่ขายอะไรเลยเหรอ
ไม่แต่ว่าถ้าคนที่รักเขาอยาก support เขาเขาทักไปหาแอดมินแล้วไงเดี๋ยวยอดก็มา
อ๋อ ก็คือคน support ก็คือเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเลยจองอะไร
ยอดเรื่องอะไรยอด
ไม่คุณเนี่ยยอดดูสูงสุดแต่ว่าตอนนี้ยอดจองศูนย์นะคะ
มา
ยอดจองยังไม่ขึ้นเลยคุณช่วยขายของหน่อยได้ไหม
อ่ะไม่แต่คนยังไม่รู้ไงว่าต้องจองอะไรยังไง
ไม่
ทำยังไงคะต้องยังไง
มาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
วิธีการจองของเราจะปักหมุดไว้ที่เพจอยู่แล้วค่ะในช่องไลฟ์ก็คือถ้าใครสนใจโปรก็สามารถทักลิงก์นั้นแล้วทักหาแอดมินได้เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ตอนนี้ปักหมุดเอาไว้จ้ะ
เอาอย่างนี้กับบางคนงงว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไร
เออ
ที่นี่คือที่ไหนฮะ
โรงพยาบาลศัลยกรรมดีอาร์ต
พยาบาลการดี
ตั้งแต่หัวจะรด
เท้า
เท้าทำได้หมด
ทำได้หมดทุกส่วน
อยากมาไกลเฮาดีดี
ไม่ใช่มันประทัด
มา
ขามันวางไม่ได้
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
โอ้ย
พักหลาย
มาอยู่ที่นี่ทำหัวจรดเท้าใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
คือแบบตาจมูกหน้าคาง
ได้
ทำได้
ได้หมด
หมด ดึงหน้าหน้าอก
ทำได้หมด
ได้
ดูดไขมัน
น้องชายน้องสาวอะไรดู
ได้หมดหน้าวี
อ๋อ น้องชายน้องสาว
ทำได้
ได้หมดเลยค่ะ
แบบว่าแปลงเหรอคะ
ไม่ได้ถึงขนาดแปลงนะ
หน้าวี
ดูแลดูแล
ดูแลได้ดูแล
ดูแล
ทำได้หมดค่ะปลูกผมทำตาสองชั้นเสริมจมูกเสริมคางยกคิ้วเอ็นโดไทดึงหน้า
ฮะ
ดูดไขมันเสริมหน้าอกตัดหนังหน้าท้อง
ทำได้ทุกอย่าง
ดีแพร
ที่ทำให้เราดูดี
ใช่
แล้ววันนี้ถ้าเกิดยอดเราสูงสุดเราจะได้500,000
ได้
บาทกลับบ้านหรอ
ใช่
ใช่ ซึ่งบอสจะให้เบสทำถึงที่
เพราะตอนนี้เนี่ยยอดของพี่ครีมสูงสุดอยู่ที่3 ล้าน
ก็ไม่ได้ว่า เอาไปเลย
ถ้าคุณได้500,000คุณก็แบ่งกันนะคนละ 250,000
อ่าเริ่มเลยล่ะ
อ๋อแต่บีเขาบอกเขาให้หนูหมดเลย
ไม่ได้พี่ รู้สึกว่าเราเป็นอุปสรรคในการไลฟ์เนาะ
โอเคค่ะ
ดาราคนอื่นมาเขาเป็นไงพี่
เช็คเสียงเลยค่ะฮัลโหล test test นะคะ
ดาราอย่าศูนย์ดิ
อันพูดมากกับปกติอยู่ข่อยมากเน็ตกับบ่ออก
ดาราอย่าศูนย์ดิ ดารามักศูนย์อ่ะ
คือยังกัน แกงเขาสิล่ะ
บอกอีสานเสียงมาเลย
ไม่กับบอติดอันนั้นกับบอติดเอาโอเคพี่ต่อ
อันนี้อีสานหมดเลยเหรอคะ
เลยก็คือทำได้หมดเลยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าลองจิ้มมาสักที่หนึ่งว่าแบบตอนนี้ใครอยากจะทำแฟนคลับอยากทำอะไรอ่ะ
สมมุติว่าบิ๊กอยากทำซิกแพค
เออซิกแพคนะใครอยากให้คุณบิ๊กทำซิกแพคกดมาเลย
เออ
เริ่มที่ดูดไขมันซิกแพคกันเลยดีกว่า
อันนี้คือต้องการอันนี้คืออันนี้เขาชอบซิกแพค
อ่ะแล้วทำไม
ก็
คนรู้ทั้งประเทศค่ะ
ผู้ประจำ
เพราะเราก็ชอบซิกแพคเหมือนกัน
อ่ะต่อ
ตอนนี้ซิกแพคโปรโมชั่นอยู่เท่าไหร่คะ
ฮัลโหล
อ้าวเงียบ
โอเคเอา
ดับ
ซิก
จ้ะ
เลย
แพค
เอาเลย
ซิกไม่ซิกแพคของผู้ชายมันอยู่ที่อันนั้นไม่ใช่หรอแสนกว่าบาทปะ
ตอนนี้ทีมซิก
ราคาเท่ากันไหม
ราคาเดียวกันไหม
แพคอยู่ไหนคะทีมซิกแพค
ทีมซิกแพคมาด่วนเลยทีมซิกแพค
ใช่ดูดไขมันซิกแพคไหม
งั้นข้ามซิกแพคก่อนสมมุติว่าบิ๊กอยากทำจมูก
100,000
ซิกแพคเท่าไหร่
อ่ะข้ามซิกแพคก่อนอ่ะเอาจมูกก่อนจมูกก่อน
อ๋อ
เอาอยากทำ
129,000
129,000
เราซิกแพคหรือจมูกก่อน
129,000
อ่ะ
จากราคา250,000ไม่ใช่หรอ
มีโปรสำหรับพี่บิ๊กไหมซิกแพคมีโปรสำหรับพี่บิ๊กไหม
อ่า
มีโปรสำหรับน้องบิ๊กน้องเบสไหมเขาอุตส่าห์มาที่โรงพยาบาลเราอะโปรแล้วก็โปร
มีโปรไหมครับ
ซึ่งซิกแพคอ่ะก็คือมีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะทุกคน
อีก
ใช่ ถ้าผู้หญิงจะเรียก
ผู้หญิงจะเป็น sexy line จะเป็นแบบว่าร่อง11
sexy line
อ่ะ ถ้าจองเลยคุณบิ๊กอยากได้เท่าไหร่
ซึ่งหนูมีด้วย
อุ้ย
คุณอยากได้เท่าไหร่คุณอยากให้แฟนคลับคุณได้ราคาเท่าไหร่ซิกแพค
ผมขอราคาที่แบบว่า
จริง
ไม่เคยเกิดขึ้น
หนูออกกำลังกายจนมี
ราคาแบบว่ากรี๊ดกรี๊ดเลยได้ไหมครับ
คุณอยากได้ราคาเท่าไหร่คุณบิ๊กซิกแพคดูไขมัน
ถ้าเกิดว่าจาก129,000แล้วไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยให้เลยก็คือ
ไม่เคย
99,000ไหม
ฮะ
ไปทำ memo ย้อนหลังเอานะ99,000ได้ปะคิดตอนนี้เลยสำหรับบิ๊กเลย
อันนี้คือโปรคุณบิ๊กเหรอซิกแพคคุณบิ๊ก
เพราะว่าเขาบอกว่าน้องเบสชอบ
ก่อนที่คนอื่นจะซื้อ
เขาบอกว่าน้องเบสชอบซิกแพค
ตัวเองอะซื้อก่อน
น้องเบสบอกให้คุณบิ๊กซื้อก่อน
ก่อนที่แฟนคลับจะกดอะ
คุณช่วยบอกย้ำโปรนี้หน่อยเหลือ 99,000
เธอซื้อก่อน
อยากให้เขามีซิกแพค99,000ใช่ไหมครับ
99,000 ออกมาจากห้องมีซิกแพคเลย
99,000
99,000ซิกแพคเลย
ออกมาจากห้อง
จากราคาเท่าไหร่นะฮะ
129,000โปรปัจจุบันคุณไปดูหน้าโปรถามแอดมินที่ก่อนหน้านี้ก่อนวันนี้ก็คือ
นี่คือถูกแล้วนะ
ปก
129,000
คือปกติ 129,000และราคาเต็มอ่ะคือ250,000ด้วย
129,000
ใช่
ได้
และวันนี้
ซึ่งลดและลดลดลดอ่ะ
เหลือเท่าไหร่ตอนนี้99,000
ใช่
99,000กับโปรซิกแพค
ถ้าจองวันนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าจองตอนนี้
ถ้าจะจองทำยังไงอะฮะ
ทักเลยปักหมุดเอาไว้
ปักหมุดไว้ในไลน์นี้
ปักหมุดแล้วทักเลยค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อแล้วถ้าเขาบอกว่าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะอยากได้ sexy line
Sexy Line ตอนนี้โปรโมชั่นเท่าไหร่
ที่ไรเท่าไหร่
79,000 จ้า
79,000
ลดได้เท่าไหร่บ้างคะ
ขนลุกนะ
เอาละ
79,000ถูกมากแล้วอ่ะ
ไม่แล้วพี่บูคืออุ้ยเริ่มเสียว
79,000อ่ะถ้าจองในไลน์นี้แล้วทำเลยนะเท่าไหร่ดีล่ะ
ถูกมากแล้วอะ
ก็เราลงมา50%แล้วนะอ่ะ
ขนลุกแล้วเนาะ
บิ๊กอยากได้เท่าไหร่คะ
ก็ยังย้ำคำเดิมว่าราคาที่ตกใจที่สุด
ตกใจที่สุด
มันตกใจกันทั้งถึงทีมผู้บริหารบัญชี
เอาแล้วเหรอ
เอาไป 59,000ค่ะ
ตกใจกันหมดเลยนะ
โอ้
59,000จากแสน
เลยนะ
จาก 150,000 มา 79,000เป็น 59,000นะ
เดือนนี้นะภายในเดือนนี้เท่านั้น
ก็คือต้องทำเอกสารย้อนหลังแล้วตอนเนี้ยทุก
คะ
อันเนี้ยก็คือไม่มีโมนะเพราะ
คนคือวิ่งวุ่น
อ่ะ
ว่าซิกแพคเซ็กซี่ไลน์เราไม่ได้ทำโปรโมชั่นมาแต่พอคุณสองคนขอก็คือไหลเลย
ใช่ ใช่
ให้เลย
ไหลเลยจริงใจมากให้เลย
อ่ะของบอสเท่าไหร่นะถ้าเป็นซิกแพค
99,000
ของเบสก็คือเซ็กซี่ไลน์ก็คือเป็นของซิกแพคผู้หญิงก็คือ59,000กดตอนนี้เลยค่ะทุกคน
ขออนุญาตสำหรับไลน์นี้นะ
คุณห
ขออนุญาตสำหรับไลน์นี้นะคะ
มอวีนแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้คุณหมองงแล้วตอนนี้คุณหมอบอกไม่มีบอกกันก่อนเลย
เออไม่นัดไม่แนะกันเลย
เอามาหัตถการต่อไปเลยแหมเป็นในส่วนของจมูกเห็น
อยากทำอะไรต่อ
อาจมูก
เขาบอกว่าคุณบิ๊กอยากทำจมูก
อยากทำจมูกอะไรดีคะเรามีหลายเทคนิคนะคะที่นี่
อาจมูกยังไง
มันมีได้ยินข่าวว่าอยู่ที่นี่มีแบบว่า open ซี่โครง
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 แล้วก็แบบ
ตอนนี้ฮิตมาก
open หลังหูใช่ปะ
ใช่
มีสองแบบเราเอาไหนก่อนดี
อ่ะบิ๊กศึกษาจนครบแล้วเข้าห้องผ่าตัดเลยไหม
เออ
ต้องถามคนนี้ก่อนนะฮะ
อ้าวแล้วขออนุญาตเหรอหรือยังไง
อะไรวะ ขออนุญาตหมอเหรอ
เอาอยากทำก็ทำไม่ดูราคาก่อน
เอา
ต้องขออนุญาตเอาเขาขอราคาก่อน
ดูราคาก่อนเดี๋ยวพึ่ง ถ้าราคาไม่ดีไม่ทำค่ะ
อ่ะเริ่มที่หลังหูก่อนเลยกระดูกหลังหูมา
อ่ะเริ่มที่หลังหู
open แบบหลังหู
กดทำไมวะ
open แบบหลังหูค่ะเสิร์ฟเลยเฉพาะไรนี้
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ราคาปกติ 169,900
เดี๋ยวนะ หลังหู
ถูกต้องกระดูกอ่อนหลังหู
ว่าอะไรนะอยากได้ยินบอสบอกว่าเลี้ยงได้ทั้งชีวิตเหมือนตอนพิมพ์มาในไลฟ์คือไงอ่ะ มันหมายความว่าอะไรหรอ
อ๋อตอนนั้นเขาบอกว่า
คือหนูขายยาดมให้เขาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เลยหนูก็เลยบอกว่าหนูอยากกินโอมากาเสะ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าอะไร
โอเคโอมากาเสะมาน้อยนิดเลี้ยงอย่างอื่นได้ตลอดชีวิต
โอ้
โอ
หมายถึง้
ย
ก็มันก็แค่โอมากาเสะมันก็ถูกๆใช่ป่ะแต่ว่า อย่างอื่นมันก็เลี้ยงได้อยู่แล้วอันนี้แค่โอมากาเสะเฉย
อ๋ออย่างอื่นก็สามารถเลี้ยงได้ตลอดชีวิตเนี้ยเหรออุ้ย
ๆได้
เราจะไปหาผู้ชาย
อ่ะ
จะกินไหมอันนั้นแหละจะกินไหมแค่นั้นแหละ
โอ้ย กินไหม
กินค่ะ
อ๋อ
ถ้าเธอเลี้ยงกินหมดอะ
โอเค
ลดหุ่นเอาไว้ก่อน
ไม่กินอาหารเย็นกลัวอ้วนพะนะแป๊บหนึ่งไปก็ได้พะนะ
พูดอะไรตลอด
กลัวอ้วนพะนะ
บอสเบสสวยมาก
กินเนื้อได้มันเป็นโปรตีน
เพิ่มบ้างอ่ะ
มาที่โปรจมูก
แสน
open กัน
อ่ะจมูกเรื่องราวของจมูก
หลังหู
อายอดคุณมาแล้วนะยอดคุณไต่มาแล้วนะ370,000แล้วนะคะ
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้วยอดคุณมาแล้วคุณนั่งคุยกันยังไม่ได้เริ่มขายจนได้ไป370,000ละ
จมูกปกติราคา 169,900 และนี่คือจัดโปรแล้ว130,000แต่วันนี้ให้อีกเท่าไหร่คะ
โอ้โห
ขออีกเหรอ
ขออีก
ไม่อันนี้ลดแล้ว
ไม่ ลดแล้วนะ
ลดแล้ว
ลดแล้ว เบสเราจะไม่ออกจากโรงพยาบาลเขานะ คุณใจเย็น
open หลังหูนะ
คือรอพอไม่ให้ออกแล้ว
ก็อยากให้แฟนคลับได้
อ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ราคาหลังหูใช่ไหมนี่
ใช่
ใช่
open หลังหูใจจบไม่มีบวกเพิ่ม
เขาจะเอาอันนี้ไปใช้หรอเป็นอันนี้บอก
ใช่ใช่ใช่
ค่าก็ราคานี้
อันนี้มาย้ายจากตรงนี้
ใช่มาอยู่ตรงนี้
ราคานี้เลย
ซึ่ง บอกเลยว่าการที่เอากระดูกอ่อน
130,000
กระดูกใช่มันจะเนียนมากเหมือนเราเป็นจมูกจริงๆเพราะว่าดารานิยมทำแล้วในปัจจุบันเขาไม่ใส่ซิลิโคนแล้วเราต้องเอากระดูกอ่อนมาใส่
ในราคาเท่าไหร่ครับ
จาก 169,000จาก160,000
130,000นี่ไง 130,000 บาทค่ะ
ของแถมเยอะไหมนี่
ของแถมเยอะมาก
ของแถม
15 รายการมีอะไรบ้างคะ
มีดมยาดม
มี
โหมันเยอะมากคุณ 15 รายการ
แล้วก็มี เย็บยกปีกนะคะ
มีเย็บยกปีก
ใช่มีเลาะไขมันนะคะแล้วก็มีเติมเนื้อเยื่อ
มีเลาะไขมัน
fascia นะคะแล้วก็
เติมเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ fascia เป็นเนื้อเยื่อของเราเองเอาไปเติมตรงป่ลาย
ใช ก็มาเติมตรงปลาย
ปลายละมุนแล้วก็ป้องกันการเบี้ยวเอียงทะลุนะคะ
ละมุน
เออ
เพื่อให้ปลายแบบว่าละมุนมากๆค่ะ
แล้วก็เป็นซิลิโคน
แล้วก็เป็นซิลิโคนพรีเมียมนะ
ตรงแกน
ตรงแกนนะคะจะเป็นซิลิโคนแค่ตัวไอนะจะไม่มีตรงปลายตรงปลายจะเป็นไร้ซิลิโคนเลยค่ะเป็นกระดูกเป็นเนื้อเยื่อของเราเองโดยเฉพาะ
ใช่คนที่กลัวแบบทะลุอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจฟังเนาะ
อ้าว
เขาดูตั้งใจฟังมาก
มีอะไรอีก
มีเยอะมาก
ปรับต่อค่ะมีไม่หมดเลยเอาเป็นว่า
อยากรู้
ก็คือว่ารายการมันเยอะมาก
เป็นราคาจ่ายจบแล้ว
ต่อค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจฟังตั้งใจ
จะบอกแบบนี้บางทีที่อื่นน่ะหรือโปรโมชั่นเป็นราคาเริ่มต้นน่ะมันอาจจะเริ่มต้นแบบ
เป็นความรู้
69,000 79,000แต่อันเนี้ยคือราคาที่คุณมาแล้วเราจ่ายจบเลยไม่ต้องมีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นไม่มีเลย
ใช่
เพราะว่า
คือทุกปัญหาจบอยู่ที่ราคา130,000
ใช้แบบว่าโปรบอสบิ๊ก
ก็คือออกมาปุ๊บสวยเลย
และเบส
ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว
แต่คุณ
นะ
ธรรมชาติแน่นอน
ต้องแคปมานะว่าเป็นของ
ล้างหูนะ
ทุกคนแคปเขาต้องแคปว่าเป็นโปรเราโปรเราแคป
เอามาโปรนี่เอามาโปรนี่มา
บอสบิ๊กและน้องเบสนะคะเออเอาซิเอาซิเออเอาซิ
เขาแคปไง
เออ
เราก็ต้อง บาเล่เลยโกถูกบาเล่เลย
ไม่เราแคปอยู่ข้างหลังหัวเราก็ไม่ชนกันนะคุณ
เอาเราหัวเราไม่ชนเราหรอเราไม่จิ้มหรอ
ทำไมหัวเขาต้องชนกันอ่ะ
เอานี้เขาจิ้มกับหัว
เหมือนเรามาเป็น
คุณไม่ทำให้เขาแคปหรอแคปเลยแคปเลยแคปเลย130,000ทั้งจมูก130,000เหมาแล้วราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะคุณ ค้างตอนนี้หน้าจอขาจบไป
นะไป
ต่อไปจมูกแบบไหน
ต่อไป
ต่อไปอยาก
คะ
ซี่โครงไหมล่ะ
จมูกซี่โครงไหมล่ะ
อันนี้คือฮิตมาก
อธิบายซี่โครงคือยังไงคะ
เอางี้ซี่โครงเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาเลย
จมูกโอซี่โครงก็คือใช้กระดูกอ่อนซี่โครงของตัวเราเองเลย
ยังไงครับ ตรงนี้
ใช่เป็น
ใช่ค่ะคุณหมอจะเปิดแผลใต้ราวนมอันนี้เป็นไหมลึกไปค่ะ จะเปิดใต้ราวนมเลย
ใต้ราวนมใต้ราวนมซ่อนไว้ใต้ราวนม
ใช่
ไม่ใช่ละ
จะไม่มีแบบว่าแผล
กลัว จินตนาการแล้วว่าตัวเองอยู่
รอยแผลก็
จะทำ
บนหลัง
คือจะเป็น
แล้วไง
ผ่า
แบบว่าแค่รอยแนวส่วนเท่านั้น
จินตนาการว่าเปิดแผลแล้วตอนนี้
ตรงนี้เหรอ
เปิดแผลประมาณแบบ2-3 เซนใช่ค่ะ
2-3 เซนโดยประมาณ
คือรอยพับหน้าอกเราเลยอยู่ตรงนั้นเวลาเราใส่บิกินี่หรือใส่อะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นรอยแผลเลย
เออ
รอยแผลก็จะสวยมากเหมือนแมวข่วน
แผลเล็กแผลเล็กนะครับ
เลิศเลยอ่ะ เลิศเลยล่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ราคาปกติเท่าไหร่ครับ
ราคาปกติ
279,000 บาท
279,000 บาทนี่ปกติ
ใช
ใช่
่
แล้วโปรล่ะคะ
ปกติซี่โครงอ่ะคือแพงมากนะ
โปรคือ 220,000 บาท
แท้แดน
220,000 บาท
จ่ายจบนะคะอันนี้คือจ่ายจบ
จ่าย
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 จบนะ
จบ
จบจ่าย
คะทุกคน
ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ
จบนะฮะ 220,000 สำหรับเทคนิค
รวมกับแผลตรงซี่โครงอะไรใดๆเรียบร้อยแผลจมูก
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
รวมดมยาเรียบร้อยรวมห้องพัก
ครบจบดมยาเรียบร้อย มีเป็นห้องพักดีลักซ์ด้วย
ใช
ใช่่เป็นห้องพักหนึ่งคืน
ห้องพักอย่างดีนะคะ
อยากนอนดีรักจัง
ขึ้นเลยไหมคะขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยไหมคะ
ต้อง
ขึ้นเลยไหมคะคุณ
รออนุมัติก่อนนะครับ
โอ้ย
อุ๊ยรออนุมัติก่อน
ขึ้นอนุมัติหรือยังคะพี่เบส
ขอราคาพิเศษกว่านี้ได้ไหมคะ
สำหรับบิ๊กเอาไป20,000
เออ
เฮ้ย
สำหรับบิ๊กเอาไป 20,000แล้วขึ้นเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไปนอนรอบนนู่นน่ะ
เห็นไหม
นอนรอเลยค่ะ นี้ออกมานี่คุณเบสคุณจะจำเขาไม่ได้นะว่าเขาจะโอ้โหนี่เขาหล่อแล้วเขาจะหล่ออีก
จริงเขาจะแบบเกาหลีเลย
อยากทำไหมอยากทำไหมอยากทำไหม